สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนนะคะที่ รับชมช่องยายบลคนโคราช and Rune swedan เนาะยายบลมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องนะคะยายบลมาจาก อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ พักผ่อนหน่อยนึงแล้วนะคะก็จะ ออกไปทงหน้า เนาะไปนอนรับลมทงเย็นๆกับยายซานพุ่นละส่งยายซานไว้ทงหน้าน่ะพี่น้อง เออยายบนสิไปต้มเอาหน่อไม้มาไว้แต่กินกับปนกับหยังน้ำ เออแล้วก็สิออกไปนอนเล่นพักผ่อนเพราะว่านั่งรถกินยาเราแบบมันง่วงน้ำปวดหัวพี่น้อง อ่าอาการเนาะอาการที่ยายบลไปตรวจก็ตามที่ลงคลิปบอกนั่นแหละพี่น้องก็คือ อาการเบื้องต้นนะคะก็เป็นแบบที่ทุกคนคาดการณ์นะคะไมเกรนหรือเปล่ายายใช่นะคะเป็นไมเกรนโรคเครียดด้วยนะคะเป็นโรคเครียดเป็นไมเกรนเป็นพักผ่อนบ่พอเป็น ในร่างกายอย่างอื่นนะคะก็คือปกตินะคะตับไตไส้พุงปอด ตับนะคะทุกอย่างโอเคอยู่แต่ที่บ่โอเคก็คือ นี่แหละ เฮาคิดหลายไมเกรนการปวด มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาพักผ่อนบ่พอนอนบ่หลับ นะคะปวดหัว กะหมอก็ให้ยามา กินดูเบื้องต้นนะคะพี่น้องว่า มันสิหายบ่หยังบ่โน่นนี่นั่นนะคะก็เดี๋ยวจังได ถ้ามันบ่หายถ้ามันบ่เศร้ามันบ่ดีขึ้นเดี๋ยวก็ไปใหม่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะ อ่าตรวจให้ละเอียดก็นี่หรือว่าเราจะไปโรงพยาบาลเอกชนหรือว่าโรงพยาบาลรัฐบาลใหญ่เลยก็ได้นะคะไปสแกน อ่า สแกนหรือว่า เอ็กซเรย์อุโมงค์นะคะพี่น้อง เกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับหัว แต่หมอก็ตามที่เคยรักษามาฟังอาการฟังตรวจแล้วนู่นนี่นั่น หมอก็ว่า เป็นอาการจากการเครียดแล้วก็เป็นไมเกรนนะคะพี่น้องพอเรื่องท้องเรื่องไส้บ่ได้ปวดได้เจ็บในหยังนะคะไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ลำไส้เกี่ยวกับปอดกับตับกับไตโอเคทุกอย่างอยู่นะคะ อ่ะเอ้ามานี่เดี๋ยวยายบนจะมาเข้าประเด็น คลิปนี้ยายบนจะมาเข้าประเด็น การที่มาเม่นนะคะมาเม่นแล้วก็มาเว้าแบบเสียหายเว้าแบบ อ่าไปในทางที่ ลบ แล้วก็อ่านแล้วทำให้ เหตุให้เฮาทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยดีไม่โอเคนะคะอันยายบนก็สิเว้าไทยปนลาวเว้าลาวปนไทยแน่จังซี่ละเด้อพี่น้อง นะคะเดี๋ยวยายบนจะขึ้นให้เบิ่งเด้อว่า เขาเจ้าเป็นหยังคือมีความคิดแบบนี้นะคะอ่า รูปโปรไฟล์ของเพิ่นจะเป็นรูปการ์ตูนใส่อ่าอีหยังก็ อ่ารูปการ์ตูนอันอีหยังเนาะอันที่เป็นกะโหลกนะแม่อันแล้วก็ อืมเดี๋ยวยายบนสิสิเอาใส่ให้เบิ่งดอก แล้วก็จะมี เนี่ยพี่น้อง ยายบลจะเอาให้เบิ่งดอก อืมยายบลจะขึ้นหน้าจอไว้ให้เบิ่งดอก อันยายบลกะตื่นขึ้นมายายบลก็มาเบิ่งคอมเมนต์เนาะมาเบิ่งคอมเมนต์ว่า เรื่องเรื่องที่ยายบลเอา เอาคลิปเอาอ่า อ่าช่องของน้องอีท เอาช่องของลิกกี้นะคะมาบอกให้ เอฟ ซี ฟังเมื่อวานนี่ก็คือการ เป็นการอัปเดตแบบว่าหลายคนถามมาอยากจะรู้เรื่องเล่านู่นนี่นั่นนะคะก็มีเพื่อนก็มีเพื่อนยายบล นะคะเข้ามาแปล เขามาแปลข่าวๆให้ฟัง ที่อ่า ลิกกี้เราเว้าเนาะว่าเราเว้าหยังเราเว้าหยังออกมาเราเว้าหยังอ่าลงในคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง อ่าซึ่งเราเว้าภาษา บ้านเพิ่นเนาะ ภาษาต่างประเทศบัดนี้เฮานั่นบางคนก็บ่รู้เรื่องตั้งยายบลก็ยังบ่รู้เรื่องเพราะปานใดนะคะก็อ่าฟังออกแน่บ่ออกแน่ บัดนี้เพื่อนก็เลยมาแปลให้นะคะก็มาแปลให้แล้วก็มีการแปลได้อยู่ดอกคันผู้ใดเก่งผู้ใดฉลาดในการแปลเนาะบัดนี้ ก็คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ที่ว่านี่เนาะอ่าเพิ่นก็ได้มาต่อปากต่อความอีกเด้อพี่น้องต่อปากต่อความอีกเพิ่นบอกว่า อ่าเขาว่า เขาว่า เขาว่าผัวเทวดาอันนี้คือผัวเทวดานี่ นางอีดนะคะ น้องเขาเป็นคนตั้งฉายาเอิ้น เอิ้นผัวตัวเองนะคะว่าเออผัวเขาน่ะเป็นเป็นเทวดาน่ะล่ะคือเปรียบเทียบเปรียบเทียบซื่อๆว่า ผัวเทวดาก็คืออ่าเฮ็ดหยังบ่เป็นมีแต่สั่งมีแต่ใช้มีแต่เอออยากได้นั่นได้นี่ก็คือบอกเมียเมียก็เลยเป็นผู้หาให้เฮ็ดให้ก็เลยเป็นที่มาคำว่าผัวเทวดาอันนี้คือนางอีดเขา ใส่ใส่คำหรือว่าฉายาให้ผัวเขาเองถึงจะเป็นเทวดาถึงจะเป็นอีหยังก็สร้างอันนั้นกับผัวเมียเขาเขาก็ฮักกันคือเก่านะคะเพียงแต่เขาเอิ้น ตั้งฉายาให้กันซื่อๆนะคะเพิ่นก็เอามาอ่าเขาว่าผัวเทวดา หนูไม่เชื่อ หนู หนูไม่เชื่อว่าพี่เขาตายอืมว่าพี่เขาตาย ไม่เห็นลูกเห็นแฟนเลยเอาเพียงคือวางสั้นเขาบอกเขาไปเบิ่งในช่องบอนะคะอ่าเขาเฮ็ดช่องออกโคมโคมนะคะถ่ายวิดีโอลงออกโคมโคมเป็นหยังเจ้าคือว่าสิบ่เห็น นะเพิ่นว่าอ่าไม่เห็นลูกเห็นแฟนเลยที่ผัวเทวดา อ่าเวลาผัวเทวดาทำคลิป ทำ YouTube ยังไงหนูก็ไม่หนูยังไงหนูก็ไม่เชื่อ หนูไม่เชื่อใจที่ ที่ว่าพี่ตายประมาณนี้เนาะเขาพิมพ์ตกอ่าทุกวันนี้ตายทิพย์มีกันทุกคน ฟัง ทุกวันนี้ตายทิพย์มีกันทุกคนยายไปเห็นงาน เห็นความจริงแล้วเหรอว่าตายจริงๆเดี๋ยวจริงๆนี่คือย้ำมากนะคะอ่าจริงๆจริงถ้าไม่เห็นกับตา อยากมา หากินกับ ศพโอ้ยหากินกับคนตาย ถ้าตายจริงเป็นบาปกรรมนะยาย ถ้าจะไปถ้าจะไปดูดีๆอยากถาม ฉันให้ฉันอ่า ถ้าจะไปดูดีๆอยากถาม ฉันไม่ชอบผัวพี่เขาเพราะว่าหนูติดตามตั้งแต่ทำร้านอาหาร ทำไม ทำไมยายไม่ไปเอาเวลาไปดูครอบครัวตัวเองลูกก็ติดยาพ่อก็ป่วยตา เจ็บ ไปอ่าตาเจ็บ ไป อะไรลูกสาวก็มีสองคน ทำไมไม่เอาเวลานี้ไปดูแลครอบครัวตัวเองขอโทษนะจ๊ะที่พูดความจริงผัวเทวดา อันนี้ เจ๊บุญมาเป็นคนที่มีจิตใจที่ไม่ปกติแล้วล่ะนะคะเอาจะอ่านแบบย่อๆแบบต่อเนื่องเลยเขาว่าผัวเทวดาหนูไม่เชื่อว่าพี่เขาตายไม่เห็นลูกเห็นแฟนเลย ที่ผัวเทวดาเวลาผัวเทวดาทำคลิป ทำ ยูทูบ ทำยังไงก็ได้หนูไม่เชื่อใจ ที่ว่าพี่ตายทุกวันนี้ตายทิพย์มีกันทุกคนยายไปเห็นงานศพเหรอเห็นความจริงมาว่าตายจริงๆเหรอถ้าไม่เห็นกับตาอย่ามาหากินกับคนตายถ้าตายจริงเป็นบาปเป็นกรรมนะยายถ้า ถ้าจะไปดูดีๆอยากถาม ฉันไม่ชอบผัวพี่เขา เพราะดู เพราะหนูติดตามมาตั้งแต่ทำงานร้านอาหารทำไมยายไม่เอาเวลาไปดูแลครอบครัวตัวเองลูกก็ติดยาพ่อก็ป่วยตาก็เจ็บ ลูกสาวก็มีลูกตั้งสองคนทำไมไม่เอาเวลานี้ไปดูแลครอบครัวตัวเองขอโทษนะที่พูดความจริงไปผัวเทวดาแล้วก็ทำสติกเกอร์หัวเราะนะคะเดี๋ยวเยวันจะขึ้นไว้หน้าจอให้เด้ออันนี้ทำไมความคิดเขาเป็นแบบนี้พี่น้อง ทำไมความคิดเขาเป็นแบบนี้เขาทำไมเขาต่ำตมทำไมเขาใจแคบทำไมเขาแบบอืมสุดยอดจริงๆพี่น้องสุดยอดอีหลี เนาะที่มาเมนแบบนี้เออไม่ชอบเขาก็บอกว่าเออถ้าไม่ชอบก็อย่ามาเม้นอย่ามาว่าอย่าไปนู่นนี่นั่นคนอื่นอย่าไปอ่าเว้า กระแนกกระแหนเว้าเหยียดย้ำนู่นนี่นั่นเขานะคะคนเฮาอ่ะอ่า อย่างโบราณเขาว่านะคะอ่าไม่ล่มข้ามได้คนล่มจะข้าม อืมคนเราอ่ะมัน มันมีขึ้นมีลงพี่น้องเออมันมีขึ้นมีลงไม่ถึงทีตัวเองตัวเองไม่โดนกับตัวก็ไม่รู้สึกแต่ยี่บนนี่ผ่านมาแล้วนะคะเจอมากับตัวเองแล้วเข้าใจหัวอกดีเข้าใจความรู้สึกตรงนั้น ของครอบครัวของอิดดีครอบครัวอ่าว่าจะเป็นอัน เอ่อ ความรู้สึกของลิกกี้นะคะผัวของเขาตอนนั้นก็สิเปรียบเสมือน ความรู้สึกยายบลนะคะ ความรู้สึกของลิกกี้นะเวลานี้นะคะ ตอนเมียตายถึงณตอนนี้มันก็จะเหมือนความรู้สึกของยายบลที่เคยได้ผ่านได้สัมผัสมาแล้วนะคะ มันทรมานมาก มันไม่แตกต่างกันเลยกับคนที่สูญเสีย คนที่เรารักสูญเสียคนที่เป็นเสาหลักยายบลผ่านมานะคะ ผ่านมารู้ถึงรสชาติของความเจ็บปวดตรงนั้นนะคะ ถึงความรู้สึกตรงนั้น ถึงอยากจะมาบอก ถึงอยากจะมาเว้าว่าบ่ควรที่จะไปเม่นว่าเขาบ่ควรที่จะไปเหยียดย่ำซ้ำเติมเขา ควรที่จะให้กำลังใจเขามากกว่า ถ้าคุณยังมีความเป็นคนอยู่นะคะ บัดนี้ยังมาต่อปากต่อคำยังมาเว้าอีกนะคะว่า เออ เขาอาจจะตายทิพย์ก็ได้ เขาอาจจะเฮ็ดคลิปแบบคอนเทนต์ก็ได้ ตายทิพย์มีเยอะแยะ เพื่อหยัง ถามแน่เขาสิเฮ็ดเพื่อหยัง เออ เขาสิเฮ็ดไปเพื่อหยัง การเป็นการตายน่ะ คุณก็รู้ เออ ว่ามันบ่แม่นการมาล้อเล่น มันเป็นบาปเป็นกรรม เราไผเขาสิเอามาล้อเล่น ถามแน่ เราไผเขาสิเอามาล้อเล่น เธอไม่เคยมองโลกในแง่ดี ไม่เคยมองคนอื่นในแง่ดี เธอมองแต่ในแง่ลบ เธอมองตั้งแต่ความแย่ๆ คิดความคิดตัวเองแย่ การกระทำของตัวเองแย่ ยังคิดว่าคนอื่นจะทำแย่ๆเหมือนตัวเองใช่ไหม งึด งึดสมอง งึดแห้ง ยายบลงึดแห้ง ยายบลจะเอาขึ้นหน้าจอให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ จะเอาขึ้นหน้าปก หน้าปกคลิปให้เลย ยายบลเขาไปเบิ่งคลิปน้องเขา เขาไปเบิ่งเพจ เขาไปเบิ่งอันนั้นอันนี้ คลิปวิดีโอ คลิปที่ลงเพจ นู่นนี่นั่น ยายบลก็ยังมีความรู้สึกว่าอ่าแบบ แบบมัน มันหดหู่ เออ มันหดหู่ มันจั่งไหนก็บ่รู้ คือในใจเฮาน่ะมันเป็นหวิวอยู่ มันเป็นหดหู่อ่ะพี่น้อง แล้วก็เกิดมีความสงสารลูกน้อยๆของเขานั่นเอา อืม เดซี่ ลิลลี่น่ะ ลิกกี้น่ะ เขาสิอยู่ต่อไปแบบใด เขาสิเฮ็ดจั่งใด ใหญ่ขึ้นมาเขาก็ขาดแม่ เออ แต่ตอนนี้ลิกกี้ก็ยังดีว่ามีแม่อยู่คอย คอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจ แล้วก็ซอยดูแลลูก หนึ่งกับแม่ยาย สองกับอ่าลูกผู้ติดเมียน้องอิงนะคะ ก็ซอยกันเบิ่ง ก็ค่อยๆแก้ไข ค่อยๆปรับตัว ปรับสภาพ ปรับใจ ปรับจิตใจ ให้มันรับให้ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็ต้องพยายาม เขาก็คงจะกำลังพยายามนะคะ พยายามอยู่ ให้รับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วให้ได้นั่นแหละ คือทุกคนก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ตั้งยายบลก็ผ่านมายายบลก็ปรับ ยายบลก็ทำทุกวิธีทางที่เหตุการณ์ร้ายๆนั้นมันจะผ่านไปได้ด้วยดี กาลเวลามันจะช่วยให้ให้ให้ กาลเวลามันจะเยียวยาให้เราดีขึ้น จิตใจเราดีขึ้น ถึงจะบ่ลืม แต่เราก็ต้องปลงและปล่อยวาง ทำมาหากิน ใช้เวลาตรงนั้นมาทำงานมาทำมาอ่าทำมาหากิน มันก็เลยจะเฮ็ดให้เฮาแบบรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ค่อยปล่อยวางค่อยลืมความเจ็บปวดนั้นลงนะคะ ตอนแรกๆนะตาบิวเสียนี่ อ่าพ่อยายบลจัดการศพจัดการหยังเรียบร้อยแล้วนี่ อ่าแฟนของเพื่อนยายบลเพื่อนรุ่นน้อง ซึ่งเขาก็รู้จักกับพ่อใหญ่บิว เขาว่าเขาเป็นคนประเทศอังกฤษด้วยกัน เขาก็อยากจะติดต่อยายบลให้กับพี่ชายของเขา เพราะว่าพี่ชายของเขาก็บ่มีเมียนะคะบ่มีเมียเป็นหนุ่มแก่แล้วเขาเห็นยายบลน่ะ คือ เป็นผู้หญิงที่ซื่อสัตย์จริงจังจริงใจและก็ไม่ทิ้งบ่ทิ้ง บ่ทิ้งอ่าพ่อใหญ่บิวไปในเวลาที่กำลังลำบากตกทุกข์ได้ยาก คือ เฮ็ดจนวินาทีสุดท้ายให้ดีที่สุดเขาก็เลยเห็นเห็นความจริงจังจริงใจตรงนั้น เขาก็เลยอยากให้ยายบลน่ะไปได้กับพี่ชายเขา เขาก็ติดต่อยายบลก็บอกว่า คือตอนนั้นยายบลเปิดรับอีหยังบ่ได้เลย คือใจมันสลาย คือใจเฮาแบบว่าเฮาอีโตนเฮาเฮาขอขอปิดตรงนั้นไว้ก่อน จนกว่า สภาพจิตใจเราจะดีขึ้น ก็จนก็ยายบลตอบปฏิเสธเพิ่นไป จนยายบลกลับมาอยู่บ้าน นะคะ จนยายบลกลับมาอยู่บ้านยายบลถึงได้ อ่ามาปล่อยว่างมาปลงมาทำหน้าทำหยังเออเฮ็ดไปเรื่อยๆจนเพื่อนๆคะยั้นคะยอ อืมจนเพื่อนๆคะยั้นคะยอให้ยายบลน่ะ เขาไปเล่นเว็บหาคู่เพื่อจะได้มีเพื่อนคุย แก้เหงา เพื่อนคุยให้ลืมนู่นนี่นั่นยายบลก็เลยตัดสินใจอ่ะลองเบิ่งยายบลก็เลยเข้าไปเล่นแม่นบ่ก็เลยมาพ้อกับพ่อใหญ่ Rune ก็ใช้เวลาตรงนั้น ใช้เวลาตรงนั้นเยียวเยียวยาใจตัวเอง แล้วก็เออเล่ากับเขามา support หัวใจ support เรื่องทุกอย่างให้เฮาเฮาก็เลยอ่าลืมลืมตรงนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่นับหนึ่งใหม่ หั่นละบัดนี้ณตอนนี้นะคะลิกกี้เขาก็ยังเคว้งคว้างอยู่มืดแปดด้านอยู่ แล้วเขาบ่แม่นคนไทยคือเฮาถ้าเหตุการณ์นี้เกิดที่บ้านเขา ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดที่บ้านเขานะคะนางอีดไปเสียชีวิตอยู่พุ่น แต่เขาก็ยังมีญาติพี่น้อง มีเพื่อนร่วมประเทศ มีญาติพี่น้อง ค่อยให้กำลังใจ ค่อยอ่าซักถามห่วงใยแนะนำโน่นนี่นั่น เขาก็ยังจะ เขาก็ยังสิจิตใจ เขาก็ยังสิดีฟื้นก็สิฟูขึ้นก็ก็อยู่นี่นะคะอยู่นี่ซึ่งเขาไม่ได้มีใครเลยนะคะ ถึงแม้มีแต่แม่เขาที่มาค่อยดูแล support ลูกคอยดูแลเออให้กำลังใจลูก นะคะ กะแม่เขาก็ถึงมือบินเขาก็ต้องบินกลับก็จะอยู่ได้สักประมาณ สามสี่ อาทิตย์เขาก็คงต้องบินกลับแล้วต่อจากนั้นนะคะเขาก็จะดูว่าเขาจะอยู่ยังไงเขาจะทำใจได้ไหมเขาจะสู้กับปัญหาที่เมืองไทยการใช้จ่ายการดำรงชีพที่เมืองไทยได้บ่นะคะเขาจะสานต่ออ่าช่องของน้องอีทความ ขายของขายหยังในออนไลน์ในเพจในหยังของน้องอีทต่อไปได้บ่นะคะ อ่าถ้าทุกคน นะคะถ้าทุกคนสงสารเขาถ้าทุกคนอยากจะ support เขาในการ อ่าออเดอร์สินค้านะคะก็ติดต่อไปทางเพจนางอีทเด้อพี่น้อง อืม ติดต่อไปทางเพจนางอิดนะคะเขาก็จะมีลูกสาวนะคะลูกสาวนางอิดก็จะสานต่อแล้วกันเฮ็ดช่อง YouTube นี่ก็อ่าลิกกี้นะคะเขาก็จะลงมาเรื่อยๆอัปเดตลูกสาวแฝดอ่าเดซี่ลิลลี่ของเขาให้เฮาเบิ่งเรื่อยๆนะคะถ้าเฮาดูคลิปเขาไม่ข้ามโฆษณาและ ออเดอร์สินค้านะคะถ้าผู้ใดสนใจอยากได้อีหยังก็ออเดอร์สินค้าให้กับเนาะช่องของน้องเข้าไปก็เหมือนกับว่าก็เราได้ช่วยเขาอีก แรงหนึ่งนะคะจังไรกะพี่น้องกะที่บนก็ขอโปรโมทแล้วก็ขอรีวิวขอ สนับสนุน นะคะให้ทุกคนเขาไปเบิ่งคลิปเขา นะคะไปติดตามช่องเขาไปออเดอร์ของน้องเขาน้ำแน่นะคะ ลูกสาวของน้องอีทนะคะเขาก็ยังเรียนอยู่แล้วก็ยังมีน้องชายอีกสองคนซึ่งเป็นน้องชายพ่อแม่เดียวกันนะกับน้องอีทเอกกับไอ้น้องอิงนะคะเขาก็จะ สานต่อฝันของแม่ ดูแลน้อง น้องหลังจากที่ว่า น้องต่างพ่อนี่ก็สอง น้องน้ำกันอีกก็สอง ห้าคนนะคะน้องอีทจะมีลูกห้าคนเลยเด้พี่น้อง แล้วยิกกี้ ซึ่งเขายังอายุยังน้อยเป็นพ่อมือใหม่นะคะเป็นพ่อมือใหม่แถมยังสิมาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวได้บัดนี้แต่คำว่าเลี้ยงเดี่ยวนี่ก็มันไม่ได้เดี่ยวแบบไม่มีใครช่วยหยิบจับบ่มีผู้ใดแนะนำเลยก็ยังมีแม่ยายก็ยังมีญาติพี่น้องก็ยังมีลูกสาวคนโตของ น้องน้องอีทนะคะคือน้องอิงก็ต้องดูแลช่วยกันแต่การดำรงชีวิตนะคะการดำรงชีวิตการ ทำธุรกิจนู่นนี่นั่น นะคะเขาต้องเรียนรู้อีกเยอะเพราะว่าลิกกี้เขายังไม่มีประสบการณ์ที่อยู่ในไทยนะคะที่มาอยู่สองปีนี่ คือนางอีทจะเป็นคนแนะนำทุกอย่าง ทำให้ทุกอย่าง พาเฮ็ดทุกอย่างว่าแม่นนางบ่ซอยเด้อนางซอยนะคะลิกกี้นี่นางซอยนะคะซอยส่งของ ซอยอ่าแพ็คของ ซอยจำนั่นจำนี่แต่ที่นางเฮ็ดให้บ่ได้ก็คือเป็นเป็นพวกอาหารการกินอีหยังเพื่อนางนางก็เข้าใจสิเฮ็ดนะคะไปซื้อเครื่องซื้อของนางก็บ่เข้าบ่เข้าใจสิสิเฮ็ด อ่าแล้วก็ เรียนรู้การเรียนรู้นะคะมันก็ต้องใช้เวลาภาษา ที่เขาจะถามใครที่เขาไม่รู้จักเขาสิถามผู้ใดมันก็ยาก เพราะว่าเขาถามไปคนที่โดนถามก็ไม่ก็คือบ่บ่เข้าใจคำถามเขาก็ยังเว้าไทยบ่ได้ เขาก็บอกว่าเขาจะพยายามนะคะพยายามเรียนรู้ศัพท์ไทยให้ได้มากที่สุดเพื่อการสื่อสาร ซึ่งมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขา ก็คือเฮานั่นล่ะพี่น้องก็คือเฮาล่ะไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองโดยที่เฮาบ่ได้ภาษาเลยเนี่ย เฮาจะไปสื่อสารเวลาเกิดปัญหาหยังเนี่ยมันก็ยากนะคะพี่น้องก็ต้องทนก็ต้องเรียนรู้ อืมจังไดก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาอย่าสมาเว้าแบบนี้ถอนแม่นบ่อย่ามาเว้าอย่ามาดูถูกอย่ามาเหยียดหยามอย่ามาแซะกันแบบนี้เถอะ ผัวเทวดาน่ะผัวเทวดาเนี่ยคือนางอีทเขาตั้งฉายาเองพระเอกก็ใช่ ผัวเทวดาก็ใช่ ฉันน่ะเหมือนมีลูกสามคนแกเอ้ย อ่าเปรียบเหมือนลูกก็ใช่ลูกคนโตของลูกลูก ลูกอ่าสามคนนี่คืออ่าลิกกี้นี่เป็นคนพีอ่า น้องดีน้องเดซี่ลิลลี่เป็นคนสองคนรอง เหมือนฉันมีลูกสามคนบางครั้งเขาก็พูดนะคะเขาก็อาจจะเป็นคอนเทนต์บ้างหรือบางครั้งเขาเหนื่อยเขาอาจจะระบายออกมาให้เราฟังบ้างก็อย่าถือมาเป็นอคติอย่าถือมาเป็นประเด็น แล้วก็มาพูดมาว่าเขาแบบนี้นะคะมันบ่ใช่สิว่าจังไดเขาเชิญกันจังไดเขาก็ฮักกันคือเก่าผัวเมียเขานะคะเห็นบ่เมียตายเขาก็เศร้าเขาก็เจ็บปวด แล้วคนที่ตายไปก็ใช่ว่าเขาอยากจะตายจากโลกนี้ไปโดยที่เขายังมีห่วงลูกกันน้อยๆพี่น้องแต่มันถึงเวลาชีวิตเขา มาได้แค่นั้นบุญกรรมก็เฮ็ดมาแค่นั้นนะคะเขาก็เบิดบุญเขาก็เบิดเวรเบิดกรรมแล้ว ก็อย่าไปอีหยังมากมายกับเขาท้อเนาะแม่นบ่เว้าได้ยังได นี่ล่ะอีบนก็คือ ตอนตอนที่เหมือนพ่อยี่บิวตาย บางคนก็ว่าเวลา เวลามีชีวิตอยู่มีความสุขไม่เห็นจะ อ่าเอิ้นหา เอฟ ซี เลยบ่เห็นบ่บ่เห็นเอิ้นหา เอฟ ซี ให้ไปมีความสุขเลยเวลามีทุกข์เออมารับบริจาค เรื่องของเรื่องของยายบนนี่ มันก็บ่ถึงกับขั้นว่าบริจาคนะคะแต่ก็มีเพื่อนๆยื่นมือเข้ามาช่วยมากมายคือกัน นะคะคือกันกับของน้องอีดนี่แหละ แต่เพียงแต่ว่ายายบนบ่ได้เปิดบัญชีรับบริจาคไม่ใช่แบบนั้นนะคะพี่น้องหั่นล่ะแม่นจังไดก็สร้างคนไทยคือกันบ่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะพี่น้องซอยได้ซอยซอยซอยกันได้ก็ซอยไปซอยบ่มีบ่มีกำลังทรัพย์ก็มีกำลังใจให้กัน นั่นล่ะพี่น้องคือความ เป็นคนไทย คนใดที่จิตใจต่ำแคบต่ำตมน่ะยายบน บ่อยากคิดว่าเขาเป็นคนเลยพี่น้องเป็นหยังบุเนาะเอาซ้ำนั่นล่ะเดี๋ยวยายบลสิออกไปทงหน้าไปพักผ่อนจังน้อยก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวยายบลสิปักหมุดไว้ให้นะคะจะขึ้นหน้าจอไว้ให้เลยคนคนนี้ทำไมพูดแบบน่าเกลียดมากแล้วก็แถมมาว่าให้ยายบลอีกนะเออไม่เอาเวลาไปดูแลครอบครัวตัวเองเอาเวลามามาเสือกมาสอดมาอย่างเรื่องของคนอื่นอย่างประมาณเนี่ยพี่น้องทั้งที่ลูกก็ติดยาทั้งที่พ่อก็ป่วยเออลูกสาวก็สองมีลูกตั้งสองคนเอาเวลาไปดูแลครอบครัวได้พอยายบลมานั่งเว้านี่บ่ได้เสียเวลาเบิดมือเบิดเว้นเด้อค่ะเด้อนั่งเว้าแค่ห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีมันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายนะคะคือการให้กำลังใจกันแล้วก็อัปเดตให้กับเพื่อนๆที่อยากรู้เรื่องราวที่เขาอยากจะเอาใจซอยน้องอีทหรือบางคนก็ยังไม่รู้ช่องทางที่จะติดต่อเขาก็ถามยายบลยายบลก็บอกเออเขาไปติดตามแล้วก็สั่งของโน่นนี่นั่นซอยน้องเขาได้เบิ่งคลิปให้น้องเขาได้อย่างน้อยๆเราก็ไปดูคลิปเขาเราไม่ข้ามโฆษณาเขาก็ยังมีรายได้นั่นแหละพี่น้องประมาณนั้นอืมคนเฮาใจจิตใจคับแคบหลายเราทำดีคิดดีเราคิดดีทำดีสิ่งดีๆมันก็กลับมาหาเรามันไม่ได้ไปใส่ดอกทำดีไม่เสียหายเออแต่ถ้าคุณ มองคนใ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 นแง่ร้ายหรือว่าคิดไม่ดีอะไรอะไรคุณก็จะเป็นทุกข์ของคุณเองเนาะยายบลสาธุเอาเลยยายบลสาธุเอาเลยนี่ยายบลตอบคอมเมนต์ยายบลสาธุแกไปเลยคนคนนี้นะคะเอาซ้ำนี่พี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ